วันนี้ทางอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักเนี่ยนะฮะก็บอกว่ามีการหารือกันกับบรรดาผู้ประกอบการตลาดสดในการส่งเสริมเรื่องของการขายอาหารให้มีราคาที่ เหมาะสมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเมนูปรุงสำเร็จนะฮะ ก็ได้มีการขอความร่วมมือนะครับแผงขายอาหารปรุงสำเร็จ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แผงนะครับในการที่จะตรึงราคาต่อไปอย่างน้อยหนึ่งปีนะฮะ หนึ่งปีนี่ก็ พวกเมนูที่คนเขารับประทานกันบ่อยๆ สิบ เมนูจะขายอยู่ที่ไม่เกินจานละ ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ พวกข้าวไข่เจียวอย่างเงี้ยนะจานหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบ ข้าวราดแกงกับข้าวหนึ่งอย่างอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กับข้าวสองอย่างอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ลูกก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ลูกชิ้นปลาไม่เกินจานละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทนะครับอาหารตามสั่งข้าวผัดกระเพราราดหน้าผัดซีอิ๊วไม่เกินจานละ สามสิบถึงสามสิบห้า ข้าวขาหมูขนมจีนน้ำยาไม่เกินจานละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทนะครับไข่ดาว สั่งเพิ่มไข่ดาวเนี่ยต้องขายไม่เกินฟองละ
อืม
ห้าถึงหก บาทนะฮะอันนี้จะเป็น
อืม
จะเป็นราคาแบบนี้เป็นเป็นราคาที่ทางกรมการค้าภายในเนี่ยเขาเรียกราคาแนะนำ
ครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งห้ามขายเกินนี้เป็นเวลาหนึ่งปี เป็นการขอความร่วมมือแต่ว่าไม่ได้บังคับ
ก็คือจะไม่ให้ความร่วมมือก็ได้พูดก็พูดเถอะ
ก็ ก็เขาตกลงแล้วว่าจะร่วมมือไง
อ๋อก็โอเค
เออ
ใช่ไหมฮะ ข้าวไข่เจียวถูกสุดก็คือข้าวไข่เจียว
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะฮะ
ยี่สิบบาท
ครับ
ไม่มีหมูสับนะ
ไม่ไม่โอ้โหยี่สิบบาทจะเอาหมูสับอีก
ข้าวไข่เจียวเฉยๆเลยนะฮะ
อืม
นี่แหละครับ